สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ หงส์แดงจ่อปิดดีลผู้สืบทอดมาติปตัวจริงมาร์คเกฮีปากหลังจอมลุยตอบโจทย์ทุกมิตินะครับ เป้าหมายเบอร์หนึ่งลิเวอร์พูลล็อกเป้ามาร์คเกฮีปากหลังทีมชาติอังกฤษเป็นตัวแทนของเจอมาติปสิ้นสุดการรอคอยลิเวอร์พูลกำลังเดินหน้าเต็มกำลังเพื่อปิดดีลคว้าตัวมาร์คเกฮีปราการหลังตัวเก่งของคริสตัลพาเลซเข้ามาเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งของเจอมาติปกองหลังระดับตำนานจอมเก๋าผู้เป็นที่รักของแฟนบอลอย่างแท้จริงนะครับ หลังจากที่มาติปนะครับซึ่งเป็นที่จดจำในฝีเท้าอันยอดเยี่ยมและบุคลิกอันเปี่ยมเสน่ห์ได้อำลาทีมไปเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วและดูเหมือนว่าจาเรลคอนซาที่ถูกดันขึ้นมาแทนกำลังจะย้ายออกไปนั่นทำให้หงส์แดงต้องลงตลาดเพื่อหาเซ็นเตอร์แบ็กคนใหม่และทุกสายตาต่างพุ่งเป้าไปที่เกฮีเป็นเป้าหมายอันดับที่1ดีลที่ใช่ตอบโจทย์ทุกด้าน ทุกอย่างบ่งชี้ว่าเกฮีคือการเสริมทัพที่ชันฉลาดและสมบูรณ์แบบสำหรับลิเวอร์พูลในยุคของอาร์เนอ สล็อตก็ไม่เพียงแต่มีฐานะเป็นผู้เล่นท้องถิ่น homegrown ซึ่งช่วยแก้ปัญหาโควต้านักเตะของทีมได้แต่ยังเหลือสัญญากับต้นสังกัดเพียงปีเดียวทำให้ลิเวอร์พูลอยู่ในสถานะที่ได้เปรียบในการเจรจาและมั่นใจว่าจะได้ตัวเขามาในราคาที่เหมาะสมแม้จะเป็นถึงดีกรีทีมชาติอังกฤษก็ตาม ด้วยประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกที่โชกโชนและความสามารถในการเล่นในทั้งเซ็นเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายและขวาทำให้เขาคือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ลิเวอร์พูลกำลังมองหาทายาทจอมลุยถอดแบบ DNA ของมาติปแต่เหตุผลที่ทำให้ดีลนี้น่าตื่นเต้นเป็นพิเศษคือเกฮีมีคุณสมบัติเฉพาะตัวที่ถอดแบบมาจากเจมาติปนั่นคือความสามารถในการพาบอลขึ้นมาจากแดนหลังเลี้ยงกินตัวฝ่าแนวเพรสซิ่งของคู่ต่อสู้สร้างมิติใหม่ให้กับเกมรุกได้อย่างเหนือความคาดหมายสถิติยืนยันชัดเจนในฤดูกาล 2023-2024 เกฮีเป็นหนึ่งในเซ็นเตอร์แบ็กที่มีค่าเฉลี่ยการเลี้ยงบอลมากที่สุดเป็นอันดับที่ 3 ในพรีเมียร์ลีกและน่าทึ่งกว่านั้นคือเขามีอัตราการเลี้ยงบอลสำเร็จสูงถึง 80% ซึ่งดีที่สุดในบรรดาผู้เล่นทุกคนที่พยายามเลี้ยงบอลมากกว่า 25 ครั้งในลีก การมาของเขาจึงไม่ใช่แค่การหาตัวแทนแต่คือการค้นพบผู้สืบทอดที่สมบูรณ์แบบทั้งแง่ของฝีเท้าและจิตวิญญาณการเล่นนี่คือเหตุผลว่าทำไมเดี๋ยวนี้จึงเป็นการเสริมทัพที่ชันฉลาด อย่างยิ่งสำหรับหงส์แดงยุคใหม่นี้นะฮะ ดิวสถานกรุงลอนดอนสื่อดังเปิดเผยมาร์คเกฮีเหมือนปืนใหญ่เลือกซบลิเวอร์พูลเต็มแก่งแนวรับ หงส์ป่านหน้าปืนมาร์คเกฮีประกันหลังทีมชาติอังกฤษเตรียมปฏิเสธอาร์เซนอลเพื่อย้ายซบลิเวอร์พูล ศึกนอกสนามเดือด ลิเวอร์พูลครับแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลล่าสุดตกเป็นข่าวเตรียมปาดหน้าคู่แข่งคนสำคัญอย่างอาร์เซนอลในการไล่ล่าลายเซ็นของมาร์คเกฮีประกันหลังดีกรีกัปตันทีมคริสตัลพาเลซและมีรายงานว่าตัวนักเตะได้ตัดใจเลือกที่จะย้ายมายังถิ่นแอนฟิลด์มากกว่า นี่คือการเดินเกมที่น่าสนใจของหงส์แดงในตลาดการค้านักเตะซัมเมอร์นี้ ที่นอกจากจะคว้าตัวบิ๊กเนมอย่างฟลอเรนเวียตและจิมมี่ฟิมปงมาได้แล้ว พวกเขายังมองถึงการแก้ปัญหาในแนวรับอย่างตรงจุด สื่ออย่าง The Independent นะครับรายงานมาว่าเหตุผลหลักที่เกฮีเลือกลิเวอร์พูลคือโอกาสในการลงสนาม เขาต้องการความมั่นใจในการย้ายทีมครั้งสำคัญ และมองว่าหงส์แดงซึ่งกำลังปล่อยตัวเจอเรลคอนซ่าให้กับเลเวอร์คูเซ่นมีพื้นที่สำหรับเขามากกว่าอาร์เซนอล การมาของเกฮีเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ตอบโจทย์อาร์เนอ สล็อตได้ถึง2เด้ง นอกจากจะเข้ามา เป็นตัวแทนของคอนซ่าในแผงหลังแล้ว เขายังมีสถานะเป็นผู้เล่น homegrown ซึ่งเป็นสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องการเพื่อรักษาสมดุลตามกฎของพรีเมียร์ลีกสถานการณ์ยิ่งเข้าทางลิเวอร์พูลไปอีก เมื่อกองหลังในวัย 24 ปีรายนี้เหลือสัญญากับพาเลซอีกเพียงปีเดียว นั่นทำให้ปราสาทเรือนแก้วตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องยอมขายเขาออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เลย ดีกว่าจะเสียนักเตะกดกันไปแบบฟรีๆในปีหน้า หากลิเวอร์พูลสามารถเจรจาค่าตัวที่พาเลซพอใจได้ ก็แทบจะแน่นอนว่าปราการหลังกัปตันทีมรายนี้จะกลายมาเป็นสมาชิกใหม่ในแผงหลังของหงส์แดงในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะครับ ฝันสลายโรมาโนยันเปเชปิดประตูใส่หน้าหงส์ไม่ขายบาโคล่าแม้ทุ่มถึง100ล้านปอนด์ก็ตาม ข่าวร้ายจากปารีสฟาบริซิโอ โรมาโนนะครับยืนยันเปเชไม่มีแผนการขายตัวแบสลีย์บาโคล่าเด็ดขาดในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยความหวังของ The Kop ที่จะได้เห็นแนวรุกคนใหม่ระดับ wonderkid อาจต้องพังทลายลง เมื่อฟาบริซิโอ โรมาโนกูรูตลาดการแข่งนักเตะชื่อดังได้ออกมาดับเทียนด้วยตนเองโดยยืนยันว่าปารีสแซงต์แชร์แมงหรือว่าเปเชได้ปิดประตูใส่ทุกความเป็นไปได้ และไม่มีแผนที่จะปล่อยตัวแบสลีย์บาโคล่าปีกดาวรุ่งพุ่งแรงออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอน การยืนยันครั้งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางกระแสข่าวหนาหูจากดิการ์เดียนว่าลิเวอร์พูลกำลังเตรียมข้อเสนอมูลค่ามหาศาลถึง100ล้านปอนด์เพื่อไล่ล่าตัวดาวเซนดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้ โดยมาว่าก็คือตัวแทนสมบูรณ์แบบหากทีมต้องเสียลุยดิอาร์ตที่มีข่าวเชื่อมโยงกับบาร์เซโลนาอย่างหนัก โรมาโนระบุชัดเจนว่าบาโคล่ายังคงเป็นส่วนสำคัญในแผนการทำทีมของกุนซือหลุยส์เอนริเก้และสโมสรก็มีความตั้งใจที่จะเจรจาด้วย บทสรุปปิดดีลซัมเมอร์นี้แต่ยังไม่ปิดฉาก แม้ประตูสู่แอนฟิลด์จะปิดลงอย่างเป็นการสำหรับซัมเมอร์นี้ แต่ด้วยความสนใจที่แน่วแน่และยาวนานของลิเวอร์พูลประกอบกับสถานการณ์ในอนาคตที่อาจเปลี่ยนแปลงได้เสมอ แฟนบอลอาจจะต้องอดใจรอ และนี่อาจเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของมหากาพย์การย้ายทีมที่ต้องติดตามกันต่อไปในตลาดรอบหน้านะฮะ Happy อยู่สมิการพอใจกับจำนวนเกมที่ลงเล่นกับหงแดงแต่ละฤดูกาลของตานสมิการกับแบ็กซ้ายชาวกรีกของลิเวอร์พูลบอกว่าเขายังคงมีความสุขดีในถิ่นแอนฟิลด์โดยเจ้าตัวนะครับพอใจกับจำนวนเกมที่ได้รับโอกาสลงเล่นในแต่ละฤดูกาลในสีเสื้อหงแดง สมิการย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลตั้งแต่ปี 2020 จนถึงตอนนี้เจ้าตัวก็ยังไม่สามารถเบียดแย่งตำแหน่งแบ็กซ้ายตัวจริงจากแอนดรูโรเบอร์สันมาครอบครองได้เมื่อถูกถามถึงบทบาทของตัวเองกับลิเวอร์พูลสมิการในวัย 29 ปีก็กล่าวว่าแต่สำหรับผมการได้ลงเล่น 27 ถึง 29 เกมที่ผมลงเล่นทุกปีในทุกรายการนั้นมันมากกว่าการเล่น 40 นัดให้กับทีมอื่นและลีกอื่นตอนนี้ผมกำลังอยู่บนเส้นทางแห่งฟุตบอล ผมมีความสุขที่นี่ตลอด 5 ปีที่ผ่านมาผมมีความสุขกับนักเตะที่ผมมีอยู่ข้างๆและเสื้อที่ผมใส่เสมอมันเป็นเรื่องยากที่จะไปถึงระดับนั้นได้โดยการลงเล่น 27 เกมใน 1 ฤดูกาลในสีเสื้อลิเวอร์พูลก็ลองคิดดูดิผู้เล่นทุกคนไม่ได้เล่น 50 เกมบางคนเล่น 50 เกมบางคนเล่น 10 เกมและบางคนเล่น 5 เกมผมคิดว่า 27 เกมของผมที่เล่นโดยเฉลี่ยใน 4 ปีที่ผ่านมาเป็นตัวเลขที่ดีผมอยากจะลงเล่นมากขึ้นแน่นอนแต่ตั้งแต่นั้นมาในลีกกับทีมนี้ผมก็มีความสุขเสมอและผมทำให้ดีที่สุดแล้วดังนั้นผมก็โอเคกับเกมที่ผมเล่น ลิเวอร์พูลเตรียมปล่อยเดวี่ประตูดาวรุ่งออกไปเล่นแบบยืมตัวนะครับ ฮาวิเดวี่นะครับผู้รักษาประตูดาวรุ่งของลิเวอร์พูลเตรียมได้รับอนุญาตให้ออกจากสโมสรด้วยสัญญายืมตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ ลิเวอร์พูลเอโคนะครับเปิดเผยว่าประตูดาวรุ่งในวัย 21 ปีรายนี้ใกล้ที่จะตกลงย้ายไปเล่นกับคอสรีทาวน์ในลีกทูด้วยสัญญายืมตัวเป็นระยะเวลา1ฤดูกาลแล้วและจะมีการประกาศข้อตกลงระหว่างทั้งสองสโมสรในเร็วๆนี้ เดวี่เพิ่งเซ็นสัญญาใหม่กับหงส์แดงนะครับซึ่งแสดงเห็นว่าสโมสรก็ต้องการเก็บเขาไว้กับทีมต่อไปในอนาคต แม้สโมสรจะเซ็นสัญญากับจอร์จี้มามาดาชิวิลี่จากมาเลเซียและฮามินปีซี่ผู้รักษาประตูดาวรุ่งจากปุสกัตอาคาเดเมีย FC ในช่วงซัมเมอร์นี้ก็ตาม โดยตอนนี้เดวี่จะเดินตามรอยเท้าของวิเตสลาฟยารอสในประตูชาวเช็กซึ่งเพิ่งย้ายไปร่วมทีมอาจากอัมสเตอร์ดัมในเอเรดิวิซีลีกฮอลแลนด์ด้วยสัญญายืมตัว1ฤดูกาลซึ่งจะทำให้เขามีโอกาสได้ลงเล่นกับทีมชุดใหญ่มากขึ้นสำหรับเดวี่เคยอยู่บนม้านั่งสำรองให้กับทีมชุดใหญ่ลิเวอร์พูลแล้ว 18 เกมรวมทั้ง 7 ครั้งในฤดูกาลที่แล้วแต่ผู้จัดการทีมอาร์เน สล็อตยังไม่เคยส่งเขาลงเล่นเลย แต่เลือกยารอสลงเฝ้าเสา2ครั้งรวมถึงใช้เควินเกลเฮอร์ในยามที่อาริซงเบเกอร์ได้รับบาดเจ็บการยืมตัวครั้งนี้เป็นอีกหนทางหนึ่งที่จะทำให้เดวี่ได้ลงสนามและพัฒนาฝีไม้ลายมือได้อย่างต่อเนื่องนะครับ โค้ชอาร์เนอร์ยกระดับลิเวอร์พูลได้จริงหรือไม่วิเคราะห์ให้เหตุผล หลังเข้ารับตำแหน่งผู้จัดการทีม กุญแจสำคัญ ฤดูกาลแรกของอาร์เนอร์สล็อตในการกุมบังเหียนลิเวอร์พูลเขาสามารถนำทีมพังงาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ในทันทีซึ่งก็ถือว่าเกินความคาดหวังอย่างมากโดยเฉพาะแนวทางการพัฒนาหงส์แดงที่ทำได้อย่างโดดเด่นมากๆนะครับ หากย้อนกลับไปในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่น่ากังวลอย่างมากเมื่อเจอร์เก้นคล็อปตัดสินใจอำลาถิ่นแอนฟิลด์ขณะเดียวกันสโมสรก็ได้ดึงโค้ชอาร์เนอร์ที่ค่อนข้างโนเนมในเวลานั้นเข้ามารับตำแหน่งใหญ่ อย่างไรก็ตามในช่วงปรีซีซั่นแรกของกุนซือชาวดัตช์เราได้เห็น5แนวทางที่เขาสามารถพัฒนาทีมลิเวอร์พูล และบอกตามตรงว่าเจ้าตัวทำหน้าที่ดังกล่าวได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆนะครับ งั้นงานนี้เราลองมาดู5แนวทางที่แฟนบอลหงส์แดงลิเวอร์พูลคิดว่าโค้ชอาร์เนอร์สามารถปรับปรุงและยกระดับผลงานของเดอะเรดได้และต้องบอกเลยนะครับว่าสิ่งเหล่านี้คือกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จของทีมเมื่อซีซั่น 2024 ถึง 2025 นะครับ ประเด็นที่ 1 หยุดการเสียประตูแรกที่มักเกิดขึ้นบ่อย ประเด็นหลักเลยนะฮะลูกทีมของเจอร์เก้นคล็อปเสียประตูแรกถึง 23 ลูกโดยคิดเป็น 39.6% ของเกมทั้งหมด ในฤดูกาลสุดท้ายที่กุนซือชาวเยอรมันกุมเหงียน การเสียประตูแรกถือว่าเป็นเรื่องน่ากังวลมากๆในยุคของคล็อป ทำให้มีสิ่งที่ต้องทำมากมายในแต่ละสัปดาห์สำหรับทีมที่ต้องกล้ำศึกหนักและมีสภาพร่างกายที่เหนื่อยล้าอยู่แล้ว สำหรับในยุคโค้ชอาร์เนอร์ต้องบอกว่าหงส์แดงเสียประตูแรกเพียง 19 ลูกจาก 56 แมตช์ในทุกรายการคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 33.9% ของเกมทั้งหมด แน่นอนว่ามันพัฒนาขึ้นสำหรับซีซั่นที่ผ่านมา อย่างไรก็ตาม 12 เกมสุดท้ายหงส์แดงฟอร์มหลุดไปเยอะมาก พวกเขาเสียประตูแรกถึง 6 เกม และพลิกเก็บชัยชนะได้เพียง 2 แมตช์เท่านั้น ก็ต้องยอมรับนะครับว่าในยุคของอาร์เนอร์สล็อตเรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาที่ต้องมากังวลใจมากนัก เพราะทีมเสียประตูแรก 5 ลูกจากการลงเล่น 20 เกมแรกของซีซั่น บทสรุปทำได้สำเร็จนะครับ ก็ต้องบอกว่า เป็นการปฏิวัติข้อนี้ได้อย่างยอดเยี่ยม ประเด็นที่ 2 ลดจำนวนผู้เล่นบาดเจ็บ ประเด็นหลักๆนะครับมีนักเตะ 22 คนพลาดลงสนามเนื่องจากอาการบาดเจ็บเมื่อฤดูกาล 2023-24 โดยรวมพลาดลงเล่นทั้งสิ้น 362 เกม สำหรับเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ถือว่าโค้ชอาร์เนอร์ประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับเขาสามารถลดจำนวนนักเตะที่พลาดการลงสนามได้มากถึง 64.3% มีนักเตะชุดใหญ่เพียงแค่ 11 รายเท่านั้นที่พลาดลงสนามอย่างน้อย 1 เกมในฤดูกาลล่าสุด รวมแล้วนะครับพลาดลงเล่นทั้งหมด 129 เกม ซึ่งถือว่าเป็นการพัฒนาอย่างเห็นได้ชัด หลังจากที่มีการพลาดลงเล่นเกมถึง 670 เกม ในช่วง 2 ซีซั่นก่อนหน้านี้ หนึ่งในบุคคลที่ควรได้รับเครดิตมากๆนั่นก็คือโรเบน ปีเตอร์หัวหน้าโค้ชสมรรถภาพทางกายของทีมชุดใหญ่ที่คอยผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลง และสิ่งนั้นนำไปสู่รางวัลตอบแทนอันล้ำค่าเมื่อจบฤดูกาล บทสรุปนะครับ เปลี่ยนแปลงได้อย่างสำเร็จและสมบูรณ์แบบ ประเด็นที่ 3 เอาชนะความยากลำบากที่กูดิสันพาร์คและโอลด์แทรฟฟอร์ด ประเด็นหลักถ้าหากคาดเดา2เกมที่มักจะทำแต้มหลุดมือไปใน1ซีซั่นส่วนใหญ่มักเกิดขึ้นในเกมเยือนเอเวอร์ตันและแมนยูซึ่งมันไม่ควรจะเกิดขึ้นแต่มันมักจะเกิดขึ้นเป็นประจำการเดินทางไปที่โอลด์แทรฟฟอร์ดและกูดิสันพาร์คพวกเขาเก็บได้4คะแนนจาก6แต้มในฤดูกาลนี้และถ้าไม่เกิดเหตุการณ์โดนตีเสมอในวินาทีสุดท้ายในช่วงทดเจ็บที่แสนยาวนานงานนี้เดอะเรดคงเก็บแต้มเรียบวุฒครบไปแล้ว แม้หงแดงจะไม่ได้โชว์ฟอร์มโดดเด่นเป็นสง่าในการสู้กับเพื่อนบ้านที่แสนน่ารำคาญก็ตามแต่แมตช์ดังกล่าวทีมสมควรได้รับคำชื่นชมอย่างมากขณะที่เกมเยือนโรงละครแห่งความฝันทีมจัดการทุบคู่อริร่วมชาติอย่างย่อยยับถึง 3-0 เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาสำหรับโอลด์แทรฟฟอร์ดอาจไม่ใช่สนามที่มีความทรงจำดีๆมากนักไม่ว่าฟอร์มจะออกมาเป็นอย่างไรก็ตามก่อนที่จะฟาดแข่งกันแต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วเพราะการไปเยือนที่นั่นมักจะได้ผลการแข่งขันที่ทำให้สาวก The Kop อิ่มเอมใจเสมอ บทสรุปสำเร็จ 4. เฉียบคมมากยิ่งขึ้นประเด็นหลักไม่ใช่ว่าลิเวอร์พูลจะยิงประตูไม่ค่อยได้ในยุคเจอร์เก้นคล็อปเพราะพวกเขายิงประตูได้มากที่สุดตลอดกาลเป็นอันดับที่2ของสโมสรในซีซั่น 2023-2024 แต่ทีมต้องมีความเด็ดขาดมากกว่านี้ในช่วงเวลาสำคัญ สำหรับในพรีเมียร์ลีกนะครับการอ้างอิงข้อมูลจากฟุตม็อบลิเวอร์พูลเป็นทีมที่มีอัตราเฉลี่ยในการทำประตูต่อเกมสูงที่สุด 2.3 ครั้งโดยสร้างโอกาสในการทำประตูที่คาดว่าน่าจะเกิดขึ้น 83-5 ค่าเฉลี่ยในการยิงเข้ากรอบมากที่สุด 6.1 และสร้างโอกาสในการทำประตูมากที่สุด 150 อย่างไรก็ตามเดอะเรดพลาดโอกาสสำคัญในการทำประตูหลายต่อหลายครั้งเช่นกัน 92 โดยมาจากโมเมดซาลาห์ 24 ครั้ง และดีโกโจต้า 14 ครั้งขณะเดียวกันสาวกเดอะคอปยังคงรู้สึกว่าทีมรักมีพื้นที่ว่างให้คู่แข่งสามารถบุกเข้ามาโจมตีได้ยกตัวอย่างในเกมกับปารีสแซงต์แชร์แมงบุกมาสอยพวกเขาที่แอนฟิลด์ดังนั้นนี่คือจุดที่โค้ชอาร์เนอร์จะต้องปรับปรุงให้ดีขึ้นสำหรับสู้ศึกซีซั่น 2005-06 ที่กำลังจะมาถึง บทสรุปยังต้องพัฒนา และสุดท้าย 5. การคุมเกมมากขึ้นและลดความเสี่ยง ประเด็นหลักลิเวอร์พูลนะครับมักจะเป็นทีมที่เล่นเกมบุกลุกบุกแหลกหรือเป็นทีมที่สร้างดราม่าบ่อยๆซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาแต่มันคงจะดีกว่านี้ที่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องนี้ภายใต้การบริหารทีมและจัดการใหม่ ต้องยอมรับว่าหงส์แดงครับมักสร้างผลงานที่น่าตื่นเต้นหรือการพลิกสถานการณ์กลับมาชนะได้หลายต่อหลายครั้งในยุคของโค้ชอาร์เนอร์มีการเพิ่มเติมความควบคุมเกมเข้าไปในรูปแบบของการเล่นของทีมซึ่งถอดแบบมาจากแนวทางการเล่นที่สร้างความกระตือรือร้นซึ่งเป็นที่คุ้นชินในยุคของเจอร์เก้นคล็อปในเกมพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายขึ้นนำ 32 แมตช์และสามารถเก็บชัยชนะได้ถึง 25 เกมซึ่งมากที่สุดเมื่อเปรียบเทียบกับทีมอื่นในลีกแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงจากความวุ่นวายสู่ความเป็นระบบการบริหารความเสี่ยงอย่างรอบคอบแม้จะสร้างค่า XG ความคาดหวังในการทำประตู สูงที่สุดในลีกแต่ลิเวอร์พูลก็มีค่า XG ในการเสียประตูให้กับคู่แข่งน้อยที่สุดเป็นอันดับที่ 2 ในลีก 38.7 ซึ่งสิ่งนี้เองเป็นตัวอย่างให้เห็นถึงการประเมินความเสี่ยงกับผลตอบแทนที่จะได้ แนวทางการเล่นแบบนี้มีผลต่อบรรยากาศภายในแอนฟิลด์ก่อนเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของการลุ้นแชมป์อย่างไรก็ตามวิธีการของโค้ชอาร์เนอร์สามารถนำทีมบรรลุเป้าหมายได้สำเร็จ บทสรุปแก้ไขและทำได้สำเร็จนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของที่ 24 มิถุนายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ